พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Dragon Age Pals Adventure เกมมือถือแนว Idle RPG ผจญภัยในยุคโบราณครับ โดยเกมนี้เนี่ยจะมีสัตว์ประหลาดมากหน้าหลายตาแปลกๆเต็มไปหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกไดโนเสาร์มังกร จิงโจ้นักมวย และก็คนป่าขี่ตัวอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งนี่คือที่ผมชอบที่สุดในเกมนี้เลย คือมันมีความหลากหลายทางชีวภาพสูงมาก และเวลาที่เราเอามันไปอัปเกรดนะ มันมีการ evolution อย่างกับดิจิมอนอีกด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีเล่นของจริงเลยกันแล้วกันนะครับ การต่อสู้เนี่ยมันจะอยู่ด้านล่างนะครับ ก็คือด่านหลักนั่นเองครับ แน่นอนเป็นเกมแนว Idle มันผลิตทรัพยากรให้เราอัตโนมัติ อย่าลืมมากดรับทุกๆ 12 ชั่วโมงด้วยนะครับ ส่วนเร่งความเร็วก็เหมือนกัน อย่าลืมมากดเร่งด้วย เกมนี้จะเร่งให้เราฟรีๆเลย ครั้งละ 3 ชั่วโมงครับ กดปุ๊บได้รับของปั๊บ ส่วนการต่อสู้เราจัดทีมได้ทั้งหมด 6 ตัวละครนะครับผม แล้วก็จะมีเรื่องของโบนัสธาตุด้วย ก็คือจัดธาตุเดียวกันลงไปเยอะๆนะฮะ ก็จะได้รับโบนัสเพิ่มเติม หรือจะจัดคละกันแบบผมก็ได้ มีธาตุหนึ่ง3อีกธาตุหนึ่งอีก 3 อะไรแบบนี้ ส่วนการแพ้ทางชนะทางตามนี้เลยครับ ไฟชนะลม ลมชนะดิน ดินชนะน้ำ น้ำชนะไฟครับ แต่ปัญหาอย่างหนึ่งคือเกมนี้เขาไม่บอกครับว่าตัวละครไหนมาธาตุอะไรท่านผู้ชมต้องฟิลเตอร์ดูเอาเองด้านล่างว่าตัวไหนมันอยู่ธาตุอะไรนั่นเองครับ คือเขาจะบอกเป็นคลาสอะอย่างเช่นในพวกนี้คือจู่โจมใช่ไหมสายต่อสู้ สายสนับสนุนก็เป็นรูปหัวใจ อันนี้คือสายนักเวท อันนี้ถ้าจำไม่ผิดก็คือเป็นสายสมดุลนั่นเองครับ และถ้าเกิดอยากรู้ว่าตัวไหนมันทำอะไรเนี่ยกดคำว่าตำแหน่งได้ เขาจะมีบอกเลย อย่างเช่นไอ้ตัวเนี้ยมี skill ที่จะใบ้แถวหน้าอะไรอย่างนี้ ตัวเนี้ยเพิ่มโทสะต่อเนื่องคือใช้ skill ได้บ่อยนะครับ แล้วเวลาเราเลือกตัวละครเขาบอกอาณาเขตด้วยเห็นไหมว่าจะโจมตีโดนตัวไหนบ้างนะครับ อันนี้คือเรียกได้ว่าช่วยได้อย่างยิ่งเลยครับ และนอกจากนี้เรายังสามารถใส่พวกอาวุธหรือว่าศาสตราวุธเข้าไปได้ด้วยนะครับ อันนี้จะต้องเลเวลสูงหน่อยถึงจะใส่เข้าไปได้ ซึ่งของพวกนี้มันจะเพิ่ม status ให้กับพวกเรา และยังมีการใช้ skill สนับสนุนพวกเราด้วยนะครับ พอจัดเสร็จทุกอย่างแล้วก็เข้าไปต่อสู้ได้เลยนะครับ คือเกมนี้มาถึงทุกตัวละครจะใช้ skill ก่อนเลยได้ตั้งแต่ turn แรกนะครับ เป็นบางเกมจะต้องเก็บเกรดก่อนใช่ป่ะ แต่เกมนี้มาถึงเกรดเต็มเลยทุกตัวนะครับ แล้วเราก็มานั่งดูว่าไอ้พวกเนี้ยมันได้โจมตีตามที่เราสั่งการไว้ไหมเผื่อแบบรอบหน้าจะได้มีการเปลี่ยนตำแหน่งกันไปอะไรก็ว่ากันไปเนาะ ทีนี้เกมเนี้ยมันสามารถ skip ได้ด้วย ถ้าเกิดว่าเป็นด่านที่ไม่ได้สำคัญมากกดปุ๊บ skip ได้เลยนะครับ หรือว่าจะคูณ 2 เร่งความเร็วเอาก็ได้ หรือว่าไม่ต้องดูการต่อสู้ก็ได้ เช่นผมจะไป อัพเกรดอะไรเงี้ย คือทำตรงนี้ได้เลย ไม่จำเป็นต้องเข้ามาดูแอนิเมชันการต่อสู้นะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างสะดวกสบายอยู่เหมือนกัน ส่วนกิจกรรมอื่นๆ มันจะอยู่ที่คำสั่งท้าดวลนะครับผมมาดูทีละอันเลยก็ได้ อันแรกถ้ำไดโนเสาร์เด็กครับ คือการต่อสู้กับบอสเพื่อที่จะได้รับ item อันนี้มา เอาไว้ติดตั้งให้กับตัวละครและ skill จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งตัวเกมเขาจะแบ่งตามธาตุเอาไว้เลยนะครับ เราเล่นธาตุไหนก็มาลงธาตุนั้น ส่วนนั้นข้างๆกันก็จะคล้ายๆเมื่อกี้นั่นแหละ แต่ว่าวันหนึ่งจะลงได้แค่ 3 ครั้ง แล้วเราต้องเลือกด้วยนะว่าเราจะไปสู้กับตัวไหนนะครับ คือไอ้พวกที่มันเป็นสีทองสีแดงเนี่ยมันก็จะเก่งหน่อยไง ก็ถ้าเกิดว่าชนะได้ก็จะได้ของดีเพียบเลยเห็นไหมล่ะ ตัวนั้นต่อมาลงฝึกหมื่นสัตว์ร้าย อันนี้ก็อารมณ์ประมาณไต่หอคอยนั่นเองครับ ไต่หอคอยเนี่ยจะได้รับผลไม้ชิ้นนี้เยอะ เอาไว้ใช้ในการ EVO หรือว่าปลดล็อกขั้นของพวกตัวละครต่างๆนั่นเองครับ ตัวนั้นต่อมาล่าสัตว์ป่าทึบนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของการลง dungeon ประจำวันถ้าลงอันนี้แล้วจะได้รับเนื้อเยอะเอาไว้ใช้ในการอัปเกรดพวกไดโนเสาร์หรือว่าสัตว์ประหลาดของเรานั่นเอง ตัวนั้นต่อมาสำรวจ dungeon อันนี้อาจจะต้องผ่านด่านไปไกลนิดนึงก่อน แล้วมันจะมี dungeon ให้เราเข้าไปสำรวจได้ครับ ในนี้จะเป็นแผนที่ขนาดเล็กนะครับ มันจะมี quest ให้เราทำด้วย เจอเคลื่อนใหม่ตกใจก็เข้าไปคุยก่อนดูซิว่าเขาให้ทำอะไร ส่วนใหญ่ก็ให้ไปคุยหรือไม่ก็ให้ไปต่อสู้อะไรแบบนั้นนะครับ ส่วนตัวเนี้ยมันต่อสู้แน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ก็สู้เลยกันละกัน ถ้าเกิดค่าพลังเราเยอะกว่ามันมากไม่มีปัญหากดค่าไปเลยก็ได้ ให้มันสรุปเลยจบแค่นี้แหละนะครับ แล้วเราก็ไปเปิดกรงเปิดกล่องเก็บของทำ quest ให้หมดตามที่เขาบอกก็จะผ่าน dungeon นี้ไปได้ครับ และถ้าเกิดเราชนะ dungeon ได้แล้วนะครับ เราสามารถลงไปจัดการ monster ที่มันมาบุกรุกซ้ำได้ด้วยนะ แต่อันนี้อาจจะต้องรีบสู้นิดนึงนะครับ เพราะว่าจะเจอผู้เล่นอื่นเขาเข้ามาต่อสู้ด้วย อารมณ์ประมาณสู้กับบอสโลกอ่ะ ก็คือเลือดมันลดแล้วจะลดเลยไง แต่ไอ้พวกนี้มันเก่งมากๆนะ กว่าจะเอาลงได้ต้องช่วยกันหลายคนอยู่ ตอนแรกผมก็นึกว่ามีแค่นี้เปล่าเลยครับ เลื่อนลงมาด้านล่างก็ยังมีอีกนะครับ อย่างเช่นอันนี้ครับหลงกลางทะเล อันนี้อารมณ์ประมาณสไตล์ roguelite ครับเขาก็จะมีทางให้เราเลือกเดินใช่ไหมถ้าเกิดเลือกตรงนี้เราก็จะมีสัตว์เลี้ยงให้เราใช้งานมากขึ้น อันนี้คือเราเลือกมาได้เลยว่าอยากได้ใคร แต่ว่าเขาจะมาช่วยแค่ในกิจกรรมนี้เท่านั้นนะครับ จะไม่ได้ออกไปช่วยกิจกรรมอื่น ส่วนการต่อสู้ก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ ก็เข้าไปท้าไฟได้เลยครับ จะได้รับ item จากการผ่านด่านด้วยเท่านั้นยังไม่พอครับ เขายังมี item ให้เราเลือกด้วย ถ้าเกิดว่าเราชนะ fight นั้นไปได้ครับ แต่ก็ต้องระวังนิดนึงตรงที่ว่าสัตว์เลี้ยงของเราครับ ถ้าเกิดว่าเลือดลดแล้ว แต่ก็ต้องระวังนิดนึงครับ คือสัตว์เลี้ยงเราเนี่ยเลือดลดแล้วจะลดไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นพยายามหาตัวที่ฮิลได้มาช่วยด้วยนะครับ หรือไม่ก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมเจอบ่อน้ำครับ สามารถเข้าไปในนี้ได้ จะฟื้นเลือด 50% ให้กับทุกตัวละครเลย แต่ถ้าเกิดว่ามีตัวไหนตายแล้วก็ให้ไปที่แคมป์ไฟนะครับ แคมป์ไฟนี่เขาจะชุบชีวิตได้ 1 ตัวครับ เลือด 100% เลยล่ะ หรือไม่ก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมมี item หน้าตาประมาณนี้ครับ กดใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ก็จะชุบชีวิตได้เหมือนกัน กิจกรรมต่อมาแข่งขันล่าสัตว์ ตรงนี้เขาจะให้เราเลือกก่อนว่าเราอยากจะได้ชิ้นส่วนของตัวไหนเป็นพิเศษครับ สมมุติว่าผมเล่นตัวนี้เป็นหลัก ผมก็เลือกตัวนี้เป็นหลัก หลังจากนั้นก็ให้เราเนี่ยทำการยิงธนูครับ วิธีเล่นก็ง่ายๆ ลากแล้วก็เลือกครับ พยายามจู่โจมเป้าหมายที่เราเลือกไว้เห็นไหมครับ มันจะได้ item ด้วย แล้วมันมีเวลาอยู่ด้วย 1 นาทีนะครับท่านผู้ชมมีกระสุนอยู่ 10 นัด เพราะนั้นจะยิงมั่วๆซั่วๆไปเลย ก็อาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีนัก อาจจะต้องดูก่อนว่าเราจะสามารถทำ damage หรือว่าสร้างความเสียหายให้กับศัตรูได้มากที่สุดแค่ไหนนะครับ คือยิงทีเดียวให้มันโดนหลาย ๆ ตัว แล้วก็โดนตัวแปลกๆด้วย ไม่ใช่ว่าโดนแต่แกะ แกะนั่นคือตัวที่อ่อนด้อยที่สุดนะครับ และเราก็รออย่างเดียวก็ไม่ได้ถูกไหม เพราะว่ามันมีเวลามากำหนดอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องคิดนิดนึงครับ ไม่ใช่สักแต่จะเล่นนะครับ กิจกรรมนี้ โอ้เวรกรรมว้าวไปหลายทีเลยเนี่ย ขอไดโนเสาร์อีกตัวนี้ และไอ้นอใหญ่นี่กำลังพูดถึงนอใหญ่นอใหญ่มาพอดีโอเคครับยิงครบและ10 นัดเรียบร้อยและยังไม่จบนะครับท่านผู้ชมดูบริเวณนี้ครับมันยังมีกิจกรรมที่มาตามช่วงเวลาด้วยเช่นล่าบอสอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับผมตอบปัญหาก็มีอะไรแบบนี้และมี arena เอาไว้ท้าไฟกับผู้เล่นอื่นด้วยถ้าเกิดเป็นช่วงแรกก็คือจะมีอันที่2นี่แหละครับที่เราเปิดเข้าไปเล่นได้พอเข้ามาแล้วสิ่งที่ควรทำก่อนเลยคือจัดทีมป้องกันนะครับเพราะว่าบางทีเราอาจจะไปเปลี่ยนตัวละครอื่นมาเล่นใช่ไหมล่ะนั่นแหละเราก็เปลี่ยนตี้เปลี่ยนอะไรให้เรียบร้อยก่อน และการต่อสู้ของเกมนี้นะเราดูล่วงหน้าไปด้วยนะครับว่าคู่ต่อสู้เนี่ยเขาพลังเท่าไหร่คือมันมีแต่ของเราไง190,000ของศัตรูไม่รู้จริงๆนะครับแต่เราดูออร่าได้ออร่าสีม่วงนี่คือเก่งแหละของผมสีน้ำเงินก็คือขั้นต่อไปจะเป็นสีม่วงไงแสดงว่าไอ้พวกนี้เก่งกว่าผมไม่เป็นไรก็เดี๋ยวสู้ให้ดูแล้วกัน มันอาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับพลังอย่างเดียวก็ได้ครับ เฮ้ยผมจัดทีมผิด ผมว่าจะเอาตัวที่ใบได้มาใส่ก่อนเป็นไงถึงแม้ศัตรูแรงจะสูงกว่าแล้วไงครับพวกผมเก่งกว่าชนะไปได้ครับ ส่วนกิจกรรมอื่นๆนะครับให้ลองแวะมาดูที่บ้านของเรานะครับบางทีมันจะมี NPC มาบุกบูบ้านด้วยนะคือแบบมาท้าไฟกับเรานั่นแหละถ้าเกิดค่าพลังถึงก็ไปบวกได้เลยนะครับและอีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะอยู่ในกระโจมอันนี้วินเทจมันคือระบบกิลนั่นแหละครับ ไปหากิลอยู่ให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็ดูด้านขวาตรงนี้ครับชนเผ่าไล่ล่านะครับมันคือให้เราสู้กับบอสกิลนั่นเองครับนอกจากนี้มันยังมีอีก2กิจกรรมด้วยนะแต่ว่าอันนี้เลเวลผมยังไม่ถึงและก็อันนี้เหมือนกับเวลามันยังไม่ถึงอ่ะต้องรอเซิร์ฟเวอร์เปิดไปสัก7วันก่อนอะไรแบบนั้นนะครับแล้วในนี้ยังมีเรื่องของการส่งคนไปหาของด้วยนะฮะอันนี้ก็ถ้าเกิดมีไดโนเสาร์มีสัตว์ประหลาดเยอะๆอย่าลืมมาส่งด้วยกันละกันนะจ๊ะ ส่วนการบริจาคให้กิลก็มีนะอยู่ด้านบนเนี่ยโถงชนเผ่าเห็นไหมครับแล้วก็ดูด้านล่างจะมีการบริจาคอยู่นะครับก็บริจาคแบบฟรีๆไปเลยก็ได้ครับวันหนึ่งได้5ครั้งหรือว่าจะใช้เปลือกหอยเปลือกหอยก็คืออารมณ์ประมาณเงินเพชรเงินแคสอะไรพวกนั้นอะไรครับหรือไม่ก็ถ้าเกิดมีแผ่นป้ายได้มาจากกิจกรรมต่างๆก็บริจาคได้เลยและอย่าลืมรับรางวัลฟรีด้วยนะ ส่วนการบริจาคกิลจะอยู่ด้านบนนะครับโถงชนเผ่านั่นเองครับผมแล้วดูด้านล่างเนี่ยมันจะมีคำสั่งบริจาคอยู่เห็นไหมนั่นแหละก็บริจาคฟรีไปก่อนให้หมดวันหนึ่ง5ครั้งมั้งถ้าจะไม่ผิดนะครับถ้าเกิดมีไอเทมหรือว่ามีเพชรเหลือเนี่ยก็มาบริจาคได้เลย บริจาคเสร็จแล้วก็แวะมาที่ตลาดเผ่าดูไอเทมได้เลยนะครับมีแต้มกิลเยอะก็มาซื้อได้เลยแต่ว่ามันไม่ได้เปิดทุกรายการครับต้องรอให้เลเวลสูงขึ้นกว่านี้ก่อนส่วนคนที่อยากจะออกจาก clan ก็มาที่โถงชนเผ่าได้เลยเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มาที่จัดการชนเผ่านะครับจะมีคำสั่งออกจากเผ่าอยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดท่านผู้ชมคิดว่าโหกิจกรรมเยอะจังเลยถ้าเกิดว่าเมื่อวานเราไม่ได้เล่นเป็นไรไหมจริงๆก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่ามันมีคำสั่งกู้คืนอยู่นะฮะให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาดูตรงด้านขวาสวัสดิการตรงนี้นะที่เป็นรูปหีบแล้วก็ดูด้านล่างครับมันจะมีกู้คืนทรัพยากรก็จะเห็นว่าเมื่อวานผมก็ไม่ได้เล่นเหมือนกันครับมากู้คืนรางวัลได้เพียบเลยแต่ว่ามี2รูปแบบก็คือใช้เพชรหรือไม่ก็ใช้เงินในเกมนะครับแต่ว่าอันเนี้ยเราจะได้รับทรัพยากรต่างๆมันน้อยกว่าแบบใช้เพชรนั่นเอง เอาล่ะคราวนี้เรามาเปิดกระชับปองกันดีกว่าให้กลับมาที่หมู่บ้านจะเจอแท่นอัญเชิญอยู่ตรงนี้ ในปัจจุบันจะมีแค่2ตู้เท่านั้นนะครับตู้ที่2เนี่ยจะเปิดหลังจากที่เราเปิดตู้แรกไป200ครั้งแล้วนะครับงั้นก็เดี๋ยวเปิดเลยกันละกันพอดีมีไข่ครับได้จากกิจกรรมต่างๆมา แอนิเมชันก็ตามที่เห็นเฮ้ยเดี๋ยวนะมีแสงสีทองด้วยถ้าแสงสีทองแสดงว่าได้ของดีนะครับ อันนี้เป็นสีม่วงเนาะสีม่วงก็ดีแล้วแต่ว่าดีสู้สีทองไม่ได้นี่ไง ปุโรหิตงูไฟโคตรเท่เลยครับผม ส่วนที่เหลือก็น่าจะซ้ำนะไม่ออกมาแนะนำตัวเลยอ่ะไม่เป็นไรเปิดต่อเปิดต่อ อุ้ยแรดนอใหญ่เดี๋ยวก่อนนะตัวนี้เป็นตัวแรกสุดที่ผมได้ฟรีเลยนี่ว่า โอเคไม่เป็นไรนะครับอ่ะเปิดต่ออีกรอบนึงโหรอบนี้ไม่มีใครเลยแหม ถ้าเกิดจะเปิดต่อจะใช้เพชร 1,880 นะครับอ่ะเปิดสักหน่อยก็แล้วกัน แต่ว่าจะเก็บเพชรไว้บ้างนะครับเผื่อเราจะต้องเอาไปซื้อของนู่นนั่นนี่นะเก็บไว้บ้างอย่าไปเปิดหมดนะ รอบนี้ก็ได้มังกรสุนัขจิ๋วมาครับอีกรอบนึง เปลือกหอยไม่พอซะแล้วครับ ส่วนการอัปเกรดก็มาที่ระบบสัตว์เลี้ยงได้เลยครับก็ไม่ได้ซับซ้อนครับเหมือนแนว idle ทั่วไปนะครับเมื่อเราคลิกมาแล้วดูด้านล่างจะมีคำสั่งอัปเกรดเห็นไหมอัปเกรดตรงนี้คืออัปเกรดเลเวลนั่นเองครับเลเวลของตัวละครจะไม่เกินเลเวลของ ID นะครับ ทีนี้ดูด้านล่างต่อนะครับมันจะมีอีก4อันนะครับอันที่2คือ Evo นะครับก็คือการปลด limiter นั่นเองนะครับผมปลดไปได้เลยครับ status ก็จะสูงขึ้นนะครับแล้วถ้าเกิดว่ามันเปลี่ยน rank ถ้าเปลี่ยน rank จะใช้ของมากขึ้นและก็จะทำให้เรามี skill ใหม่ออกมาด้วยครับพอมี skill ใหม่แล้วให้มาที่กระดูกไดโนเสาร์นะครับคือตรงนี้จะเหมือนถังซานเลยเวลาที่เราอัพขั้นมาแล้วเนี่ยมันจะมี skill ใหม่แต่ยังใช้ไม่ได้ต้องติดตั้ง item เข้าไปก่อนนะครับยิ่งอายุเยอะก็ยิ่งดีนะครับแต่ถ้าเกิดขี้เกียจคิดมากกดตัวนี้เลยก็ได้เขาก็จะใส่ให้เราแบบอัตโนมัติเลย และ skill เหล่านี้มันสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมแตะเข้าไปเสร็จปั๊บจะมีคำสั่งพัฒนาครับก็ใช้ item หน้าตาประมาณแบบนี้หรือไม่ก็ใช้พวก item ที่เราไม่ใช้แล้วเป็นวัตถุดิบก็ได้ครับมันก็จะสามารถตีบวกได้เหมือนกัน ตัวนั้นต่อมาเป็นคุณภาพนะครับต้องหาเบอร์รี่ที่มันตรงสายของตัวละครก่อนนะครับถึงจะสามารถเอามาอัปเกรดตัวละครได้ครับ และสุดท้ายก็คือการเพิ่มดาวนั่นเองครับถ้าเกิดเปิดกระชับปองซ้ำอย่างเช่นเมื่อกี้เราได้นอแรดซ้ำใช่ไหมเอามาเปิดใช้ได้เลยครับดาวยิ่งสูงก็จะยิ่งเก่งครับ และเท่านั้นไม่พอครับมันยังสามารถแปลงร่างได้อย่างกับดิจิมอนด้วยแต่มันไม่ได้แปลงแบบก้าวกระโดดอะไรแบบนั้นนะมันแค่ดูตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็องค์ประกอบของตัวละครมากขึ้นเท่านั้นเอง และนอกจากเนี้ยมันยังมีระบบ rune ด้วยนะถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมไปลง dungeon มาจัดการบอสได้แล้วเนี่ยมันจะได้รับชิ้นส่วนมานะครับก็พยายามใส่เป็นเซตครับถ้าเกิดว่าใส่2อันขึ้นไป4อันขึ้นไปก็จะได้รับโบนัสเพิ่มเติมอะไรแบบนั้นและของพวกเนี้ยมันสามารถที่จะตีบวกได้ด้วยนะก็คือคลิกเข้าไปที่ item เลยจะมีคำสั่งเสริมพลังอยู่ครับใช้ item หน้าตาประมาณนี้ในการตีบวกครับ อัปเกรดอีกส่วนหนึ่งนะครับให้ย้อนกลับมาที่เมนูหลักของสัตว์เลี้ยงก่อนแล้วดูด้านบนตรงนี้ครับมันจะมีดาวอยู่แตะเข้าไปได้เลยครับยิ่งเรามีตัวละครหลายๆตัวครับมันก็จะยิ่งมาเพิ่มดาวให้กับเราเราก็มากดอัปเกรดตรงนี้เพื่อเพิ่มความสามารถได้เลยครับส่วนตัวไหนที่ท่านผู้ชมไม่ได้ใช้แล้วนะครับใช้คำสั่งเกิดใหม่ก็ได้นะครับมันก็จะคืนทรัพยากรให้เราเลยแต่ว่าเกมนี้มันมีคำสั่งสืบทอดอยู่สมมุติเราได้ตัวใหม่มาแล้วไอ้ตัวนี้ไม่ใช้แล้วอะไรเงี้ยเราก็เลือกไปให้กับตัวใหม่สืบทอดไปได้เลยทันทีแบบนี้ครับ และนอกจากนี้ยังมีส่วนของตัวละครหลักด้วยนะครับ ซึ่งตัวละครหลักเราเนี่ยก็จะมีหน้าที่ออกมาช่วยโจมตีใช่ไหมก็คือต้องติดตั้งพวกไอเทมใส่เข้าไปนั่นเองครับ ก่อนต่อสู้อ่ะผมอธิบายไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะ แต่ว่าตอนนี้ผมมีแค่อันเดียวไง ก็เลยติดตั้งได้แค่อันเดียวนะครับ อันอื่นยังไม่มี แล้วถ้าเกิดเรามีของอัปเกรดอะเรามาคลิกที่ศาสตราวุธได้นะครับ มันสามารถเพิ่มดาวแล้วก็ตีบวกให้กับอาวุธที่เราชื่นชอบได้ด้วยและสุดท้ายเป็นงานเลี้ยงเห็ด คือเวลาเราเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆเรามีโอกาสได้เห็ดมาก็เอาเห็ดมากินได้เลย จะบวกสถานะให้กับตัวละครทั้งทีมเลยครับ ทีนี้พอเราอัปเกรดตัวละครแล้วนะครับ ให้เราแวะมาที่ตรงนี้ครับ สมุดภาพครับผม คือในเนี้ยมันจะเหมือนเป็นสารานุกรมอะเวลาเรามีตัวละครใหม่มาก็มาเปิดใช้งานได้ แต่มันไม่ได้บวก status นะ มันจะได้เพชรเฉยๆนะครับ แต่ว่ามันจะมีอันนี้ครับเทียแอกเขียนถูกปะเนี่ยเทียมแอกไม่รู้ช่างมันแล้วกันคืออะไร ก็คือถ้าเกิดเรามีตัวละครที่เขาบอกครบสามารถมาเปิดใช้ได้ จะได้รับ status โบนัสเพิ่มเติม และถ้าเกิดว่าเราเอาไอ้พวกเนี้ยไป level up มันก็สามารถอัปเกรดขึ้นมาได้ด้วย status ที่ได้ก็จะมากขึ้นไปด้วยครับ ส่วนการตั้งค่าของเกมนี้นะครับจะอยู่ที่ด้านซ้ายบนนะครับที่เป็นรูปของตัวละครเราเลยนะครับก็เปลี่ยนชื่อได้นะครับ ส่วนใครมี item code ก็มากรอกได้ที่นี่เลยนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปด้วยถ้าเกิดผมมีนะ แล้วก็ยังมีส่วนของการตั้งค่าด้วยนะครับ ตรงนี้คือการปรับกราฟิกนั่นเอง การปรับภาษานะครับ แค่นั้นแหละ อันอื่นก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจแล้วครับ